จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชม ถ้าขั้วโลกใต้ของเรามีน้ำแข็งก้อนหนึ่งแตกออกมา เป็นภูเขาน้ำแข็งที่มีความกว้างถึง 50 กิโลเมตร ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่เท่าพื้นที่จังหวัดสระบุรีทั้งจังหวัด ใหญ่เท่าเกาะลองไอแลนด์ที่นิวยอร์ก ใหญ่เท่าเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปน และถ้าภูเขาน้ำแข็งใหญ่ขนาดนี้ลอยเข้าสู่กระแสน้ำของทะเลน้ำอุ่น จะเกิดอะไรขึ้นครับ บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกทุกวันนี้ทะเลร้อนจะตาย น้ำแข็งที่ลอยออกมาจากขั้วโลกใต้ก็คงละลายหมดในพริบตานะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่า สิ่งนี้นะครับเขาตั้งชื่อไว้ให้นะครับว่ามันคือ A23a ถูกจัดเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะครับ มันแตกออกจากชายฝั่งของขั้วโลกใต้นะครับ แล้วภูเขาคุณลองนึกภาพดู แผ่นน้ำแข็งที่มีความกว้างระดับ 50 กิโลเมตร ลอยมาตามทะเลคุณคิดว่าเมื่อไหร่มันจะละลายครับ มันคงละลายและถูกกัดเซาะในตำแหน่งขอบๆของมัน แต่ยังมีขนาดใหญ่อยู่ สิ่งนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของโลกหลังจากความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนภาวะเรือนกระจกอะไรก็ตามแต่นะครับ เจ้า A23a แตกออกจากขั้วโลกใต้ในแถบแอนตาร์กติกานะครับ เมื่อตั้งแต่ปี 1986 30 กว่าปีที่แล้ว แตกออกมาปุ๊บเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาไม่ไปไหนเลยครับ เนื่องจากเขาอยู่ในแถบทะเลที่ชื่อว่าทะเล Weddell ทะเล Weddell เนี่ยมันมีโคลนอยู่ใต้ทะเลและมีความตื้นเขิน พอก้อนน้ำแข็งตัวนี้ภูเขาน้ำแข็งนี้ A23a แตกออกมาก็ถูกจมอยู่ในโคลน ถูกยึดอยู่กับที่ไม่ลอยหายไปไหนนะครับ คนที่สังเกตการปรากฏการณ์ธรรมชาติอยู่ก็รู้สึกว่าอ้าวเจ้า A23a หลังจากตั้งชื่อให้เขาเสร็จแล้วนะครับ บอกว่ามันก็คงอยู่ตรงนี้แหละ มันก็คงไม่ไปไหนหรอก แล้วเดี๋ยวมันก็อยู่ในตามวัฏจักรของมัน เป็นส่วนหนึ่งของขั้วโลกใต้หรือว่าแอนตาร์กติกาไปตามปกติ แต่พอถึงปี 2020 นะครับ 30 กว่าปีผ่านไป มีคนค้นพบว่าเจ้าก้อนน้ำแข็ง A23a ตัวนี้มันเริ่มลอยออกจากตำแหน่งของมันอย่างช้าๆนะครับ ใช้เวลา 2 ปีครับ มันลอยตั้งแต่ปี 2022 เลาะตามแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกามาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดือนเมษายนปี 2024 ผ่านไปแป๊บๆแค่ 2 ปีครับ เจ้าภูเขาน้ำแข็ง A23a ก้อนนี้ลอยมาไกลกว่า 2,300 กิโลเมตร เลาะแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกามา ตอนนี้ไปอยู่ที่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะเซาท์ออกนีโชคดีมากๆว่าในเดือนเมษายนปี 2024 นี้นะครับ ตรงบริเวณแถวหมู่เกาะเซาท์ออกนีเนี่ยนะฮะ มันจะมีจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่า Taylor Column นะครับ Taylor Column คือปรากฏการณ์ธรรมชาติของกระแสน้ำนะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าโลกของเราเนี่ยนะฮะ เวลาน้ำแข็งหล่นจากขั้วโลกเหนือ น้ำแข็งหล่นจากขั้วโลกใต้นะฮะ ตกลงไปในทะเลมันจะเกิดคลื่นทะเล แล้วก็เป็นกระแสน้ำนะฮะไหลวนไปทั่วโลกนะครับ ไอ้เจ้าภูเขาก้อนนี้มันก็ลอยมาตามกระแสน้ำนี่แหละ แต่มันจะมีบริเวณหนึ่งที่เขาเรียกว่า Taylor Column Taylor Column คือกระแสน้ำวนครับ มันเป็นช่องทางที่มีกระแสน้ำสองกระแส ไหลมาเจอกัน พอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นวงเวียนน้ำวนอยู่ ซึ่งตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งชื่อว่า Pirie Bank นะครับ เจ้า A23a ตอนนี้นะครับ มันติดอยู่ในวังน้ำวนนี้ มันยังไหลอยู่นะครับ มันยังลอยอยู่ แล้วมันก็ลอยหมุนวนเป็นวงกลม เพราะโดนกระแสน้ำวนของ Taylor Column ที่พัดพาให้มันหมุนวน ถามว่า เรื่องนี้เป็นข่าวได้อย่างไรนะครับ ด้วยขนาดที่ใหญ่ของมันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัยที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เฝ้าตามดูตลอด 2 ปีนี้บอกว่ากระแสน้ำวนที่ Pirie Bank เนี่ยนะครับ น่าจะไม่สามารถฉุดลั้งเจ้า A23a ภูเขาน้ำแข็งยักษ์ตัวนี้นะฮะอยู่ได้นาน น่าจะใช้เวลาไม่กี่ปี มันก็จะหลุดออกจากวังวนนี้ แล้วมันก็จะลอยเข้าสู่กระแสน้ำอุ่น อย่างมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ถามว่ามันจะลอยไปโผล่ตรงไหน มันจะลอยไปโผล่แถบอเมริกาใต้ นะครับ หลายคนก็อาจจะคิดลอยว่า อุ้ย ก้อนน้ำแข็งเดี๋ยวมันลอยมาเจอน้ำอุ่นเดี๋ยวมันก็ละลายใช่ไหมครับ มันละลายยากนะครับ ขนาดมันใหญ่มาก ผมบอกขนาดมันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม มันใหญ่ขนาดเท่าพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีทั้งจังหวัด ถ้าคุณกางแผนที่ประเทศไทยขึ้นมา คุณเห็นขอบเขตของสระบุรีไหมครับ เท่านั้นเลย ถ้าเทียบกับช่องแคบอังกฤษนะครับ จากฝรั่งเศสนะฮะมีทะเลข้ามเนี่ยช่องแคบอังกฤษความกว้าง 26 กิโล เจ้าก้อนน้ำแข็ง A23a นี้ใหญ่กว่าช่องแคบอังกฤษ 2 เท่า วัดความกว้างของรัศมีเทียบเท่ากับเกาะลองไอแลนด์ที่นิวยอร์กหรือขนาดมันเนี่ยกลมและเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะขนาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอๆกันกับเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปนเลย ก้อนน้ำแข็งใหญ่ขนาดนี้ถ้าหลุดมาในกระแสน้ำอุ่นได้ ผมว่ามันต้องมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน คือถ้ามันลอยเลียบชายฝั่งอาจจะไปติดน้ำตื้นตรงไหน อันนั้นก็โชคดีไป แต่ถ้ามันลอยไปในกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็อาจจะไปชนบางอย่างเข้าเช่นชนเกาะหรือชนอะไรบางอย่างอาจจะเกิดความเสียหายหรือเกิดความรุนแรงขึ้นระดับโลกได้เลยนะครับนะฮะแล้วโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับมันไปเนี่ยมันพากระแสน้ำเย็นไปด้วยต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงทางอากาศเกิดขึ้นในบริเวณนั้นอย่างแน่นอนตอนนี้เราได้แต่เฝ้าดูครับว่าเจ้า A23a ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ยักษ์นี้จะหลุดพ้นจากแรงเหวี่ยงของ Taylor Column ที่เกาะ Pirie Bank นะฮะจะหลุดเมื่อไหร่หลุดออกมาแล้วจะมุ่งหน้าไปทางไหนกระแสน้ำนะครับนักวิจัยน่าจะคำนวณได้ว่ากระแสน้ำที่ไหลไปตามเส้นทางกระแสน้ำอุ่นของโลกเนี่ยนะฮะจะไปทางไหนก็น่าจะไปตามแนวของ Gulf Stream นะครับเสร็จแล้วมันจะไปหยุดอยู่ที่ไหนหรือมันจะไปเดินทางไปถึงตรงไหนเราต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับกับเรื่องนี้โดยปกติเราไม่เคยมีก้อนน้ำแข็งใหญ่ขนาดนี้ลอยอยู่ในทะเลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองครับ